เก็บเอาไว้เถิดนะ ฉันมันคนไร้ค่า ไม่
อืม
ไม่คู่ควรกับความไว้วาน
มันก็จะอร่อยมีดอกกะเพราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวก็ดูเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็มีเจอครูตั๊กก็ต้องเจอเมนูง่ายๆนะคะ เมนูของครูตั๊กวันนี้นะคะ ก็คือผัดหน่อไม้ใส่หมูสับนะคะ หน่อไม้เนี่ยค่ะหน่อไม้สดครูตั๊กต้มเรียบร้อยเลยนะคะ หน่อไม้ต้มนะคะครูตั๊กต้มเองนะคะ ไอคลิปต้มหน่อไม้ครูตั๊กก็มีอยู่แล้วนะคะ ต้มน้ำเปล่าใส่เกลือหนึ่งน้ำแล้วก็มาต้มใส่น้ำที่สองใส่น้ำตาล ไอหน่อไม้ของครูตั๊กก็จะไม่มีกลิ่นหืนเลยนะคะก็จะอร่อยหน่อไม้มันอ่อนนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะ เครื่องปรุงก็เนี่ยค่ะ มีหมูสับนะคะเนี่ยใส่หมูสับใส่กับใบกะเพราพริกแดงจินดากับกระเทียมโขลกเรียบร้อยนะชอบเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยหาน้ำตาลเนี่ยค่ะครูตั๊กก็จะใส่น้ำปรุงนะคะ ซอสซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยนะคะตั๊กจะใส่นะคะปรุงไว้เลยมันง่ายๆผัดเร็วๆอ่าซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะซอสปรุงรสค่ะ ผสมกันเลย สูตรครูตั๊กจะง่ายๆน้ำมันหอยค่ะช้อนน้ำมันหอยสองช้อนค่ะ อ่า ตามด้วยน้ำปลานิดนึงน้ำปลาเอากลิ่นหน่อยค่ะน้ำปลาครึ่งช้อนพอค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ คนเข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนนะคะคุณตั๊กจะผัดเร็วๆค่ะ ก็เลยปรุงไว้เลยเรียบร้อยคุณตั๊กก็จะตั้งแก๊สแล้วค่ะคนให้เข้ากันนะคะน่ะมันก็จะหอมนะคะพอกระทะเริ่มร้อนคุณตั๊กก็จะใส่น้ำมันนะคะอืมก็ ครูตั๊กก็จะใส่นี่เลยค่ะพริกแดงจินดาปรุงผัดค่ะ ครูตั๊กไม่โขลกละเอียดมากนะคะ กลัวมันเผ็ดมากเอาเอาแบบพอบุบๆพอค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะผัดพริก กับกระเทียมนะคะเอาใช้ไฟปานกลางค่ะหาอ่อนผัดให้หอมค่ะ พอผัดพริกเหลืองแล้วก็ เออ แล้วก็จะใส่หมูนะคะ กระเทียมก็หอมแล้วเราก็จะผัดเอาหมูลงผัดนะคะ ตักใส่หมู สามขีดนะคะ ค่ะคุณตั๊กก็จะเอาหน่อไม้ลงนะคะคุณตั๊กจะผัดหน่อไม้กับหมูให้เข้ากันก่อนนะคะก็จะปรุงค่ะ หน่อไม้คุณตั๊กหั่นเองนะ คุณตั๊กก็จะปรุงแล้วนะคะเพราะว่าหน่อไม้มันสุกแล้วค่ะ ก็จะหอมค่ะ หอมอร่อย หน่อไม้คุณตั๊กก็สุกแล้วนะคะคุณตั๊ก ขอชิมรสแป๊บนึงว่ามันอร่อยไหม รสชาติเป็นยังไงบ้าง จะไปใส่ใบกะเพรา พริกไอ้พริกฟ้าเหลืองเนี่ยค่ะ อืม อร่อย ได้ที่เลย
เดี๋ยวต้องมี เอฟ ซี ถามว่าครูตั๊กใส่ผ้าอะไร
อืม
ลายนี้ยังไง
ไปทางอีสานนะคะเพราะว่าคุณตั๊กจะสอนออนไลน์อยู่ค่ะ อันนี้สอนออนไลน์
และและ โชว์ให้เด็กเห็นให้สดใสหรือไง
ใช่ ถึงไม่ได้สอนในห้องก็โอเคอ่ะคุณตั๊กก็จะใส่นะคะ พอดีแล้วนะคะไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเรียบร้อยค่ะ อร่อยนะคะ นะคะใส่ใบกะเพรากับพริกชี้ฟ้าเหลืองนะคะโรยหน้า มันก็จะอร่อยมีดอกกะเพราด้วยค่ะ ให้ใบกะเพรามันสลดลงหน่อย
อืมกะเพรามีดอกด้วยนะให้หอมเลย
หอม อ่า
สูตรของคุณตั๊กจะผัดแห้งๆนะฮะ
อ่า
จะไม่น้ำ
ใครใส่นะใครใครมีน้ำซุปก็ใส่ไปนะคะแต่คุณตั๊กไม่ชอบน้ำคุณตั๊กจะ
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวพอตักขึ้นมันก็ออกน้ำก็ออก
อ่า
สังเกต ที่บอกที่บอกนะเพราะว่าของเราเนี่ยรสชาติจะเข้มข้นนะเพราะว่าเราไม่ได้
อ่า
ใส่น้ำใส่อะไร สังเกตนะลองหยอดตรงกลาง
อ่าโอเค
จะไม่ค่อยเห็นมีน้ำนะแต่น้ำเดี๋ยวจะพอตักขึ้นมาแล้วมันจะไปออกอยู่ข้างนอก
ลองชิมเนี่ย
อืม เดี๋ยวนะ ตัดแต่หมู
อ่าเอาเอาเอาหน่อไม้ให้
เดี๋ยวเขาจะหาว่ากินแต่หมู
หน่อไม้ก็ได้
อืม เมนูอะไรนะ
ผัดหน่อไม้ใส่ใบกะเพรานะคะหน่อไม้หมูสับใส่ใบกะเพรา
อืม อืม อร่อยเค็มอ่อนๆนะดีแล้วอย่ากินเค็มมาก เพราะว่าไปเติมน้ำปลาข้างนอกได้
อืม พริกชี้ฟ้าเร็วนะ
อืม
ค่ะสำหรับ <coughs> ผัด ไอ้หน่อไม้หมูสับใส่ใบกะเพราครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะ เอฟ ซี เพราะว่า ทำไม่ง่ายค่ะเมนูครูตั๊กไม่ยากค่ะค่ะเดี๋ยวไปทานกันนะคะค่ะโอเคค่ะ
โชว์ทรงผมใหม่พี่โดโด้ครับ ที่ร้องเพลงอะไรอยู่นะ อ่าไหนลองร้องสิร้องนิดหนึ่งนี่
ลอง
ร้องสิ
เพลงอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เห็นอะไรเก็บเอาไว้เถิดนะแต่เพลงใหม่เหรอฝึกร้องอยู่เหรอ อ่ะร้องสิหนึ่งสอง
หนึ่งตอน
หนึ่งสองสาม
ลองดิ
อืม เก็บเอาไว้ คนไร้ค่าป่ะ
เลยค่ะหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่ง
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามจะเก็บเอาไว้เถิดนะฉันมันคนไร้ค่า ไม่
อืม
ไม่คู่ควร กับความไว้วาน ต่อมานี้ได้นี้ นะเพราะเราคนก้าวเดิน ต้องเผชิญกับ กับความนายนาปาตาเดินท้อแท้แม้เนื้อมันนานามานาเดินเจ้ามาเดินที่ปลาพันนา นานาเดินหน้าไปโน่แน่นอนคนข้างหลังนอนอย่างเป็นกำลังใจรู้ว่าเธอที่สุด ฉันอ่อนสุดเหลือเกิน
อืมเห็นเขาฮัมฮัมอยู่คุณเนี่ย
เออเอฟเอฟอ่ะ
นี่คือวิธี
นอนนอนนอนนี้ตอง
อ่ะจะร้องต่ออ่ะอ่ะ
คอย
พอละ
มันจะพวงมาลัย
พวงมาลัย
เดี๋ยวต้องไปหัดฝึกร้องก่อน
เนี่ยฮะให้เพื่อน
นานานาน้องเสียใจ
ให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยเวลาเขาเขาเขาฝึกร้องเพลงไหนนะเขาจะมาฮัมของเขา
ได้ถ้าเราลุ่งเจ็ดสี
เออ
มีอนาคตงดงามมีแต่ตามดวงในใจอมหน้านอดวงเป็นใยหูผมห้าค่ายตามน้ำเด่น เก็บเอาไว้เถอะนะฉันมันคนไร้ค่า ไม่คู่ควรกับความไว้วางนอนอนอตดใจนอนอดมแก้วเดิน ต้องเผชิญกับปัญหาหลายดานอนอนอท้อแท้ แม่เนื้อความห่วงใย ออนาเดินตาไปนอนอเดินคนคนที่สุด
อืม
เป็นกำลังใจหนูว่าเดินที่สุด
โอเค
ฉันก็สุขเหลือเกินเก่งมาก
ฉันโดนจุดเหลือเกิน
คุณแม่ชมหน่อย
คุณน้อย
อ่ะเก่งมาก
นี่คือวิธีการฝึกร้องเพลงของโดโด้นะฮะ
ร้องเพลง
เขาเขาฝึกเองนะ
แต่งเพลงโดโด้ครับ
ไม่ไม่ได้มีใครที่ เอฟ ซี ถามว่า เอ๊ะโดโด้ร้องอะไรยังไงเนี่ย เขาฟังแล้วเขาก็จะมาฮัมมาฝึกร้องของเขาเนี่ยฮะ
มา
อ่ะชิมซิ อ่ะครูตั๊กเป็นยังไง
อ่า
อ่า วันนี้แบบมื้อเที่ยงของเราง่ายๆ
กิน
เพราะแม่จะไปสอนออนไลน์ต่อ
อืม เออ
แม่จะสอนออนไลน์ต่อนะ บ่าย
โอ้อาฮะ
จะ
อันนี้เที่ยงนะคะ
จะจะไปนิเทศเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่จะไปนิเทศเพื่อนครูด้วยค่ะ
ก็เลยแต่งตัวสวย นิเทศออนไลน์เหรอเป็นเป็นยังไง
นิเทศออนไลน์
อืม
ความทำไงนิเทศออนไลน์
ก็เข้าไปเข้าไปในเข้าไปในห้องเรียนกับเด็กๆค่ะ
อ่าอ๋อนี่เพราะว่าจะนิเทศเขาเลยสวยเลยใช่ไหม
อื
สวยทุกวันนะคะ
ม
อ๋อเข้าไปก็เขาก็จะเห็นเราด้วย
ใช่เห็นด้วย
อ๋อ
จำแต่
นิเทศออนไลน์
นิเทศออนไลน์
อ่ะชิมเลย ผัดเองชิมเอง พี่โดจะกินข้าวขาวไหมเนี่ยเราก็บังคับเขาอะนะฮะ
อ่ะ
ไม่เชิงบังคับเราก็ตักให้ ตักให้กินไม่กินไม่รู้
กินหน่อยนะข้าว
อืม เป็นไง
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
นะครับอืม
อร่อยไหม
อืม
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 วัดคงคา
ครูตั๊กรีบทานเดี๋ยวเพราะว่าภารกิจเยอะนอกจากจะสอนเองแล้วยังเข้าเข้านิเทศคนอื่นด้วยเนาะ
อืม
เอาครับ มามาดูกันใกล้ๆ วันนี้ขี้เกียจจะตั้งกล้อง
เอาเอฟซี มาทานด้วยกันนะคะ
อืม
อร่อยมาก
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทุกคนน้ำหนักขึ้นฮะ ก็จะทานข้าวกันให้น้อยลงทานกลับเยอะๆ
อืม
อืมมันต้องอร่อยแน่เลยภรรยาตักให้แบบนี้
อืม
ให้ดูความสวยงามของครูตั๊ก
อืม
<laughs> เด็กเขาน่ารักสอนเมื่อเช้า
แม่
นี่ นี่การกิน
ไป อืมอืม
ที่เพื่อนๆถามว่าไม่กินข้าวขาวแล้วไงเนี่ยเขาก็จะอย่างเงี้ยฮะพี่โดโด้ เพื่อนเพื่อนๆถามแล้ว เอ่อทำไมไม่กินข้าวขาวก็มันก็เป็นอาการกลุ่มอาการของคนเป็นออทิสติกนะเขาก็จะไม่นั่นไม่นี่แต่ว่า
อืม
เราก็ต้องฝึก
ถ้าหิวมากๆก็กินนะคะ
ฝึกปรับพฤติกรรมเขา
ถูกอ่าเอ
คือเราอย่าไปตามใจเขาซึ่งมันก็มีกับเด็กทั่วไปฮะไม่กินผักไม่กินนู่นกินนี่แต่ว่าคนเป็นออทิสติกเนี่ยเขาเขา เอ่อจะต้องแก้ด้วยการฝึกฝน แต่ว่าไม่ใช่ไม่กินบางทีเราแกล้งให้หิวมากๆเขาก็กินเนาะ นะครับเพื่อนๆครับ
อิ่มแล้วลูก
มาดูกัน
โลกเขาอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วด้วยไงอิ่มแล้วด้วย กินอะไรไปเยอะแยะแล้วด้วย
พอ
อืม
เพื่อ
อืม เป็นไง อิ่ม อ่ะร้องเพลงต่อฝันของเธอเป็นสี
สีทอง พ่อหน่อยดวงมาลาย นานาโนนานาไน
ไปกับ
ไฟตาดองลุงเจ็ดสี มีอนาคต
มีอนาคต
งดงามนี่แต่น้ำดวงในใจมีแต่น้ำดวงใน ในใจผมอายยามน้ำเด่น
ต้องติดไมค์ด้วยเหรอ
อืมอืมอืม
ตรงคอก็ได้ลูกอ่ะ
เออนี่แหละ
อืมอืม อืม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 เก็บเอาไว้เถิดนะฉันนั้นอมเรา
เอาไว้ตรงนี้
เลยค่ะ ที่คู่ควร กับความในใจ ดอกอาสีตดตาสวยหอมกระจาดาวดิน มาแลมดินลุมนอนนี่มา ความละ
ไปท่องเนื้อให้ดีๆก่อนนะ
นอนนอนนะบ๊อบนอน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 นะ
อ่างั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับสำหรับเมนู
<coughs> เมนูผัดหน่อไม้ใส่หมูสับนะคะใส่ใบกะเพรา
โอ้ย โอ้ย
ก็คุณตั๊กก็จะทานเผื่อ เอฟ ซีนะคะ
โอ้ย
คร
ขอฝากเอฟ
ับ
ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อะไร
โดโดโดไหนคะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทานเผื่อนะคะบ๊าย
โอ้ย
บ๊ายบาย
บาย
บายบาย
ไปกับทรงผมใหม่
จ้ะ
แล้วก็บทเพลงที่
บายบาย
พี่โดโด้กำลังหัดฝึกหัดร้องนะครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
เจอกัน
เจอกันที่ต่อไปครับ
เจอกันคลิปต่อครับ
ครับสวัสดีครับ